มีบ่ มีบ่ ได้บ่ ได้บ่ หน่อโจดนะ ทั้งพี้ ทั้งพี้ พอมีอยู่ หน่อที่กระปุกคือหลายแท้ บักใหญ่เลย เดี๋ยวก็ได้กินแกงต้นแล้ว ได้หยังแน่ ไปป่ามา
หลายอย่างโพด
ใช่เขียนไป แล้วฮอดใบบัวบก
บักเนี่ย บักฮานี่ กูซื้อของให้มันวะ เออ ซื้อของ
นี่ใบบัวบกเขาจะเอามาคั้นกิน ว่าซั่นว่า คั้นเฮ็ดวุ้น
เออ เป็นหยังกูซื้อของ
อันนี้
มึงก็ฮู้อยู่แล้ว มัน
โอ้ย มาม่า ขนม นมเนย
กันหิว
บ่ได้ดอก อันตราย
บักแฮมมึงแพ้เลยเด้อ
ดอกกระเจียวแดงก็ได้
ไอ้สัตว์ อีทะลุกู ปะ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 
เจียวแดง ที่ใส่อีก
เว้ย แม่มึง โอ้โห โดนหัวนัดหนึ่ง
หน่อเพ็กหน่อโจดออกใหม่รุ่นหลังครับ คนบ่ค่อยเก็บปานใดดอก บ่าวกึ่มก็บ่ค่อยได้เก็บเอาปานใด
เขาบ่ฮู้เนาะ
เออ เก็บออกมาแค่แกงครับ นี่เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ อันนี้รุ่นออกใหม่ครับ หน่องามอยู่เด้
เขียว โอ้ย เหี่ย
อ้าว บ่ตอบกูเตะมึงดิ กูเตะ
ได้ละ
กูเตะมึงออกจาก
กำลังควายถึก
อันนั้นนี่หยัง
กำลังควายถึก
อันนี้ยอดเขืองครับ ยอดเขืองมา โอ้ย ลืมเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ยอดเขืองก็ได้มาบ่หลายปานใด ก็แกงใส่กัน ต้มแกงใส่กันกับหน่อโจดนี่แหละครับ แกงคือหน่อไม้เฮาใส่ยานางครับ
แล้วมึงฮู้จังได๋ว่ากู
เขาเอิ้นยอดเขืองครับ หรือว่าชื่อเป็นทางการ ชื่อภาษากลางเพิ่นเอิ้นกำลังควายถึก เป็นยาสมุนไพรคือกันล่ะ ที่สำคัญกินแล้วแซ่บแฮงแซ่บหลาย มีหยังอีก เบิดตอนตัวเนาะ <laughs> มีหยังดอก
เด้อีหลอก
โอ้ ใครรักกู
ใส่อีหลอก เอ้า พี่น้องโจทย์นี่เนาะ ก็ว่านี่ดิ ก็ว่าเก็บดอกกระเจียวหลายเติบอยู่ ไปทางไหนเบิดวะ เจียว ดอกมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง บ่ได้ไป เมื่อย แดด หิวน้ำเย็น อีดอกมันน้อยหนึ่ง
บอกแล้วเมื่อกี้
อีดอกได้น้อยเดียวครับนี่ นี่เด้ แต่ว่าคือเก็บดอกกระเจียวหลายดอก
ผู้หญิงเด้
หลายอยู่ หายไปไสเบิดวะ
เออ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์อะไร
นี่ครับ เจียวแดง
บ่ฟังกู เอาแต่เบา
ก็ได้กินได้ยากอยู่ดอก ป้ากระดงกระดาษ
ใจเย็นไปต้องหัวติดเกม
เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เอาแต่น้อยไง
พอดีเด้อ ได้กินจิ้มปลาร้า จิ้มปลาร้าแซ่บๆ
แต่น้อยใหญ่ดี